รถกระบะมือสองนะคะ ในโฉมของไฟตา2ชั้นนะคะ เชฟโรเลตค่ะ ไฟตา2ชั้นปี 06 เครื่อง 2.5 เดิมๆ ล้อแม็กขอบ 15 ค่ะ ช่วงล่างดี แอร์เย็น เครื่องยนต์สมบูรณ์ดี สามารถเดินทางไกลได้นะคะ สีสันดูสวยดูดีตลอดทั้งคัน เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้า ผู้ขายรับประกันการโอนให้ เป็นรถบ้านๆ ชื่อบุคคลค่ะ สามารถโอนเข้าชื่อได้เลยนะคะ เอกสารครบถ้วนภาษีพรบปี 68 ราคาคันนี้ราคาเบาๆค่ะ 89,000 บาทเท่านั้น ราคานี้เป็นราคาตัดเงินสดนะคะ ซื้อไปใช้ก็คุ้ม เอาไปขายก็ยังได้กำไรค่ะ สนใจนัดดูรถได้ที่ดอนเมืองกรุงเทพ โทรคุยโทรนัดก่อนนะคะ และแนะนำให้เป็นนัดหมาย ไปดูตัวจริงด้วยตนเองดีที่สุดค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจจะได้ตรวจสอบทั้งรถทั้งเอกสารกันด้วยนะคะ แอดเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นตามข้อมูลที่ผู้ขายลงไว้ เราไม่ใช่ผู้ขายนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ